สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ทีมงาน คุณภาพทีมงานเจ๊จำปี ชื่อนี้ห้ามกระพริบตา นี่พี่น้องขนาดเพิ่นนอนถ่าของอยู่3 ชั่วโมงนี่ หัวหน้าสร้างจนบ่กล้าเข้ามาใกล้ครับสั่งของนำบ่ทันครับ ทีมงานคุณภาพครับทีมงานเจ๊จำปี
โอ้ยคือหนาวแท้เฮ้อ
หนาวจังไดแดดฮ้อนเพิ่นว่าอีหยังนี่ ผมพออยากย่างถอดเสื้อย่างหมุนตัว
เอาสำนักได้บ่บ่โทษ
แต่ถอดบ่ได้ซื่อๆ
กันถอดนี่คือลมติ่ง
ย่านเขาเห็นพุง
โอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ เพิ่นว่าสิเย็นจังมือว่าเท่านี้
ฮ้อนมื้ออื่นครับ
โอเค
ฮ้อนมื้ออื่นแล้วมันก็สิเริ่มอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น แต่ว่ามื้ออื่นมันน่าจะลงเหลือประมาณ11-12 องศานี่ล่ะ
ตอนลูกสิไปเขาฝ่ายนะ
มื้อนี้16ยามมื้อเช้า16แต่ว่ามื้ออื่นเช้านี่สิเหลือ11
ก็ยังดีเนาะ
ยังดีอยู่ไอ้ยังสามารถอาบน้ำได้อยู่ส่ำนั้น
พี่น้องนั่นว่าจะให้แม่ไปหาเสือยังก็เสือญี่ปุ่น
ไอ้ FC น้องหญิงอยู่ประเทศเกาหลี
จ้ะ
เพิ่นว่า หา จักสิซื้ออิหยังฝากไปให้บ่าวโทนเพิ่นว่าไปหาซื้อตลาดนัดก็มีแต่เสื้อแขนยาวตัวใหญ่ๆพุ่นนะ บ้านเฮามันร้อนจักสิเอาไปใส่แนวใดพุ่นน่ะโอ้ยแต่แม่นเพิ่นส่งมาพอดีมาฮอดวังมื้อก่อน
เนาะหนาสิได้มา
พอดีเลยนะหนาวใส่พอดีเลย
เราโทษโทษเองแต่ว่า
เพิ่นว่าย้านมันบ่หนาวเพิ่นว่า
ไม่พอดีมันมีช่วงเวลาแบบ1 วัน 2 วันนะ
เสื้อกันหนาวเกาหลีไอ้ตัวใหญ่ๆนะแบบคลุมฮอด
อุ่นแท้ได้
โอ้ยอันนั้นอุ่นอุ่นจนร้อนแล้ว
เจ้าสิบ่พอความหนาวเลยล่ะคัน
ผมสิได้นอนม่วนๆนะแต่ว่ามื้อแลงก็สิห่อ
แม่น
โพกผ้านอนแล้วหัวมื้อแลงนี่ ตื่นขึ้นมาบ่ได้ค่ำคิงบ่ได้ก็เย็นจ้อยจ้อยปวดหัวตึบๆๆจนได้กินยาพารามื้อคืนนี่
โอ้ยหนาวอีหลี
ผมคิดฮอดเฟืองก้อนขึ้นมาทันทีแล้วชั่วโมงนั้น <laughs> ย้านได้เฮ็ดซุ้มนอนอยู่ดอกคิดว่า
แต่นอนน้ำเฟืองอุ่นได้นะคะ
แม่นครับเฮ็ดเฟืองเฮ็ดซุ้มเฟืองมันสิอุ่น นี่ครับพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งครับ
เอาสำนักเลยบอกว่า
ใส่ได้
ยังสิให้ไวแท้
<laughs>
คนทำยังบ่ทันได้ว่าเลยเลยนี่ สาวทวนจะว่าแล้วบอกบ่าวโทนว่าอาทิตย์หนึงละได แม่น
อาทิตย์หนึ่งใส่ได้
เจ้าต้องทำได้
นานเห็นบ่ สุดยอดเลยใส่ได้นี่ ใส่ได้นี่คือ สิแอมบ่ทันแอมบ่ฮู้อันนั้นแต่ว่าใส่ได้
ใส่ได้
<laughs> อันนั้นมื้อเดียวใส่ได้แต่อันนี้นี่อาทิตย์หนึ่งครับ ใส่ได้ นี่ครับพี่น้อง ทีมงานคุณภาพครับ
หลังนี้ได้ไหมพ่อ หัวคุณเพิ่นเฮ็ดตกลงเพิ่นเอาซ้ำนี้แม่นบ่ว่า
ครับ ได้แค่ปรับแนว เอารถปรับแนวแล้วก็ ไม่พลาดสักช็อตครับสำหรับโดนะครับ คลิปไหนไม่มีโดคลิปนั้นจะไม่มีคนดู
พี่โดดังที่สุดแล้ว
สุดยอดแล้วโดนี่
หูจักจื้อคนใดก็แม่นพี่โด
จือคนจือเสียงรถจือได้หมด มื้อนี้เป็นการทำงานตากแดดที่
หนาวที่สุด
บ่มีความร้อนเกิดขึ้นครับ
หนาวที่สุดของรอบปีค่ะ
ขนาดตอนกลางเว็นแดดร้อนแดดเปรี้ยงๆก็ยังบ่ร้อน
ยังหนาวเนาะ
นั่งตากแดดกินข้าวนอนตากแดดก็ยัง บ่มีความร้อนเกิด
บ่โทษนอนกลางคืนทนไหวบ่ ไหวบ่
แต่ผ้าห่มนวม6ผืนได้อยู่ครับ
ค่ะ ว้า
3ผืนปู3ผืนห่มนะ
หนาวใหญ่
คือสิได้อยู่ <laughs> เน้นได้ต้องเป็นผ้าห่มนวมเลย <laughs>
เอา
ดาดฟ้าด้านบนครับพี่น้อง มื้อเช้าบ่าวอีสานขึ้นไปเกือบลงบ่ได้ครับขาแข็ง ว่าแม่นขึ้นไปยืนเทิงยอดเขาพุ่นวะเย็นก็เย็นเอาโพดพุ่นวะ นี่แหละครับ ช่างฝีมือ
อีกหลายคน
ช่างฝีมือครับ สวนนี้เพิ่นขยายออกเรื่อย
ลงกับพริกหลายเลย
ครับ ปีนี้เพิ่นก็เอารถมาดันขึ้นอีกนะคู่นะ บรรยากาศครับ แดดเปรี้ยงๆครับ แต่ว่าบ่ฮ้อนครับพี่น้อง ครับ แดดเปรี้ยงๆแต่ไม่ร้อนนะครับวันนี้ นี่คือวิธีการทำงานครับ จากช่างที่มีประสบการณ์นะครับพี่น้อง การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็สิเฮ็ดขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่ามีประสบการณ์แล้วว่าเฮ็ดแบบนี้แก้ลักษณะใด เฮ็ดแบบนี้แก้จั่งใดนะครับ ประสบการณ์มีค่า เป็นการเรียนรู้หน้างานครับ เรื่องพวกนี้ถ้าเฮาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา หัวหน้างานแหน่ คนที่เขาทำงานมาก่อนเฮานะครับ เขาเคยผ่านเรื่องพวกนี้มา เฮาสามารถเรียนรู้จากเขาได้ครับ เป็นประสบการณ์นะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจครับพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ